สวัสดีครับ ทุกท่านครับ วันนี้สมองถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญของร่างกายของเรานะครับตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ สมองก็จะอยู่เคียงข้างอยู่คู่กับร่างกายของเราตลอดไปนะครับ ในส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับเนื่องจากสมองมีความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการเป็นศูนย์ในการควบคุม control ส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะขยับร่างกาย เราจะเสียงที่เราได้ยินหรือภาพที่เรามองเห็นก็แล้วแต่ รวมถึงในเรื่องของการจดจำนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความสามารถของสมองล้วนๆเลยนะครับ สมองเปรียบเสมือนกับเป็นเขาเรียกว่าหน่วยประมวลผลกลางของร่างกายของเรานะครับ วันนี้ในส่วนของสมองเองนะครับเขาบอกว่าภายในสมองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ส่วนหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์เองนะครับจะมีความฉลาดมากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับแล้วก็ส่งนะครับกระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนๆที่เกิดขึ้นในภายในเซลล์สมองของเรานะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าบุคคลที่เขามีความฉลาดนะครับ ก็จะมีการส่งกระแสประสาท มีการส่งไฟฟ้านะครับ ระหว่างเซลล์สมองเนี่ยนะครับที่มีปริมาณมากนั่นเองนะครับ ในส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับ ในภาวะของการที่เราใช้สมองอย่างหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอดนอนนะครับเรื่องของการอ่านหนังสือระยะเวลานานๆ การดื่มแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราใช้สมองไปในระยะเวลานานๆ มีการใช้สมองไปเรื่อยๆเนี่ย สมองจะเกิดอาการล้านะครับ สมองจะสร้างนะครับ ส่วนที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้นภายในสมองเรา อนุมูลอิสระเหล่านี้นะครับเขาจะไปขัดขวางกระบวนการรับแล้วก็การส่งกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราอดนอน เราอ่านหนังสือมากๆนะครับ หรือว่าเราทานแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่ เราจึงรู้สึกว่ามันคิดอะไรไม่ค่อยออก มันเบลอนะครับ เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีสิ่งดีๆนะครับ ที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของโลกเลยนะครับ ที่ประเทศอินเดียเองเนี่ยเขามีพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพรหมิ พรหมิเองนะครับถูกใช้มาเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนะครับ ประเทศอินเดียเองครับ ถ้าเรารู้นะครับที่มาที่ไปของเขาเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดถือว่าเป็นบ่อเกิดของศาสนาหลายศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิกเป็นพราหมณ์เป็นฮินดูรวมถึงรวมถึงพุทธก็แล้วแต่นะครับ ในสมัยก่อนเองครับในเรื่องของการจดบันทึกนะครับ กระดาษไม่มีครับปากกาดินสอไม่มีครับ วิธีการนะครับจดบันทึกส่วนใหญ่ก็คือเป็นการบอกเล่าแล้วก็ให้จดจำนะครับ บอกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับให้จำต่อๆกันไปนะครับ ในขณะเดียวกันครับที่อินเดียครับเนื่องจากเป็นต้นกำเนิดของศาสนาหลายศาสนานะครับ มีในส่วนของคัมภีร์ในส่วนของนักบวชต่างๆครับที่เขาต้องมีการจดบันทึกนะครับที่สมองของเขาในการที่จะสวดมนต์นะครับทำคัมภีร์ต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยมีการเขาเรียกว่ามีการนิยมอย่างแพร่หลายครับ ในการนำพืชชนิดนี้ครับ ที่เอามารับประทานกันนะครับพืชพรหมิชนิดนี้นะครับถูกรับประทานเป็นที่นิยมในการรับประทานของหมู่นักบวชเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนะครับ รัฐบาลอินเดียนะครับเห็นถึงความสำคัญเห็นถึงประโยชน์ของพืชชนิดนี้ จึงได้จัดตั้งสถาบันวิจัยวิจัยหนึ่งขึ้นมาและสถาบันหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า ซี ดี อาร์ ไอ นะครับหรือชื่อเต็มของเขาคือ Central Drug Research Institute นะครับเป็นสถาบันวิจัยยากลางของอินเดียนะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับที่สถาบันแห่งนี้เองครับทางรัฐบาลอินเดียได้ให้นักวิทยาศาสตร์นะครับของทางประเทศอินเดียรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ของทั่วโลกเองได้มีการค้นคว้าวิจัยนะครับพืชสมุนไพรที่ชื่อว่าพรหมิหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Bacopa Monniera นะครับเมื่อมีการวิเคราะห์มีการวิจัยแล้วนะครับสถาบันนี้ครับเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนครับสถาบัน ซี ดี อาร์ เองเคยทำงานให้กับองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ รวมถึงยูเนสโกด้วยนะครับ ซี ดี อาร์ เองนะครับมีการ